อ๋อเซียนตำผีซะแล้ว
ตามพี่
จ้า ผัวจ๋า
ว่าตายจริง
โดนตามเองไม่หยิบ
ใครมันช่างกล้ามาเหยียบเรือน แม้ผีบ้านผีเรือนกูก็เจอหมดเลยเหลืออีผีหอกอยู่ตนเดียวไม่มีใครทำอะไรได้ไหน มันอยู่ตรงไหน ขอดูหน้ามันชัดๆหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย ตัวไม่ต้องตกใจเลยนะ
แต่จะหรือ
เพราะว่าอะไรปะเพราะว่าคือแบบเราอยู่ที่นะเราต้องแบบมีอำนาจในน้องอะไรอย่างงี้เราแบบว่าแล้วแบบคนก็ต้องเกรงกลัวอะไรอย่างงี้ไง
ลิ้นวนเสือวัด
แต่ว่าตัวไม่ต้องตกใจเมื่อกี้ตกใจไหมอ่ะ ตกใจไหมอ่ะ
เสียงเป็นอะไรอะครับ
เสียงสอง
อ๋อ
เสียงเวลาคุยกับผู้
เสียงหน้าโดน
โดนกอด
โดนเตะอะครับ หยอกครับหยอก
ไม่พูดชอบพูดเลยแรงๆเอ้ยแล้วตัวมา ว้าย ตัวไม่ได้มาคนเดียวหรอ เหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ไอ้ตัวเองไอ้นั่นโผล่มาเลยโผล่มาเลย ไอ้ตัวเอง เขาน่ะเป็นใครเนาะ เขาน่ะมาจากไหน ใครนะนะใครนะนะไปนะนะไงนะนะใครนะนะมืออะไรอ่ะ
จริตจะก้าน
ได้แค่คำหลัง
เพลงก็ร้องแบบนี้เหรอครับ
ได้แค่คำหลัง
เดี๋ยวจะผัวจ๋า
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
อุ้ยเดี๋ยวผัวจ๋าเมียรู้จัก ผีตัวเนี้ยเมียรู้จักดีเลย
รู้จักใช่ไหมจ๊ะ
เขาเป็นผี my friend
ผีเพื่อนกัน
ผี my friend เอง
อ๋อ
แล้วผัวต้องทำยังไง
ผัวจ๋าใจเย็นนะจ๊ะ
เข้าไปคุยเลย
เดี๋ยวเมียจ๋าจะเข้าไปจัดการเอง
จ้ะจ้ะ
เห็นทีท่ายังไงแล้วผัวรีบขึ้นเรือนไปก่อนเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเมียเองจะผัวจ๋า
หน้าแบบหน้าขุนมากวิ
เห็นผู้ชายไม่ได้
หน้าขุนมาก เหมือนแบบเหมือนเคยเห็นนะเหมือนแบบคุณอะ ว้าย แมงเบอร์ แมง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 
แม่อยู่แล้วเป็นตานี
วีนึกว่าใครสวยขึ้นเยอะมาก อวบอัน
แน่นอน
วี ทำไมเนี่ยเป็นยังไงมายังไง
นี่เห็นอย่างนี้ก็ใส่ชุดว่ายน้ำสวยอยู่เลยนะ
แหม แหม
สั่งตัดพิเศษ
ไม่เจอกันนานเลยนะอีหอ
โอ๊ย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 
อะไร
ไม่เอา
ทำไมเดี๋ยว
อะไรต่อหน้าพงต่อหน้าภูมาเรียกอีหอกอะไร
ก็เวลาเจอก็เรียกว่าอีหอกอีหอก
บอกกูไม่ได้กูไม่ได้
ทำไมมึงจะบอกว่าอยู่ต่อหน้าผู้ชายไม่
ไม่
อะไรไง
ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาเรียกชื่ออะไร
แล้วมึงจะให้เรียกว่าอะไร
เรียกชื่ออะไรเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อ ชื่ออะไร
ฟังให้ดี
เออ ขออีกรอบชื่อมึง
ดูนะดู
ชื่อมึง โอเค เออ ไม่เจอนานเลยนะ
เออสบายดีก็แบบ
เออแล้ว ไปไหนบ้าง
เดี๋ยวก่อนมันยากเย็นเนาะ
เออ
ลิลลี่ก็พอ
เออ
คือเดี๋ยวถามก่อน
ว่าไง
มากับใครหิ้วใครมาไหนพูดเด้
ไม่อยากจะคุย มากับผัว
มากับผัวเหรอ
ใช่เหรอ
อิจฉา
เห็นหุ่นอย่างเงี้ย ผัวหล่อนะ
หล่อมากเอาจริงหล่อมากเดี๋ยวถามก่อน
แน่นอนแน่นอน
มาหาเพื่อนทั้งทีอ่ะ
ทำไม
มีมาฝากบ้างไหม
อยากได้
อยากได้
ได้เลย
เอาแบบนี้เลย
ได้เลยเดี๋ยวจะพามาให้รู้จัก
เอาแบบงานนี้เลยนะ
พี่พายวายฮะ พี่พายวาย เชิญตรงนี้ค่ะพี่พายวาย
มีผัวแล้ว
คือว่าเพื่อนอ่ะเพื่อนหนูว่าชื่อเลี่ย
นี่โดนตัดลิ้นแล้วตายเหรอจ๊ะ
เขาต้องการที่จะรู้จักพี่อ่ะ
จากเราเหรอ
ใช่อ่ะ
เชี่ยว
ไหนอะ
เราเอง
นี่ไง
โอ๊ย
อะไร
เอาดีๆ
รู้ได้ไงว่ากูเอาไม่ดีอะ
เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ
เอาใจอะ
อ๋อโอเค
อ๋อใจ เฮ้
ไม่
หนูไม่นี่เป็นเพื่อนกันมาไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยไม่รู้ใจเลยหรือยังไง
ทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วฉันเนี่ยนะไม่บริโภคโจ๊ก
ไม่บริโภคโจ๊ก
ใช่
ไม่ชอบโจ๊ก
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไม
มันเละเทะ
ว่าหน้ากูเละ
อี
ถึงหน้าพี่จะเหมือนโจรแต่พี่ก็อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น
ขอยัง
ขอ
มานี่
ขออยู่
ว่าไง
ไม่เอาก็ได้มาทำไมมาทำไม
คือที่มาเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากมาหรอก แต่ว่าที่มาเนี่ยต้องจำใจมา
แกร้องไห้หรอ
เออเพราะว่า
เด็กที่ตอนไหนเนี่ย
คือว่ามีผัวใช่ไหม
อุ้ยแก ไม่ต้องร้องไห้เลย แกมีอะไรแกระบายกับเราเลยเว้ย พูดมาเลยพูดมาเลยเพราะว่าเรา เฮ้ยเราฟังเอาจริงแกเรื่องหัวใจอ่ะเอาจริงถ้าแกจะพูด
ไปเถอะกูรำคาญ
ขอโทษค่ะ
คือว่าผัวชอบผู้หญิงบ้านนี้
ชอบผู้หญิงบ้านนี้
ผัวชอบแม่นางแม่นแก้ว
โอ้แม่นางแว่นแก้ว
ก็เลยแบบว่าพาผัวมาหาผู้หญิงบ้านนี้ อยากจะขอขึ้นไปบนบ้านหน่อยได้ไหมล่ะ
โอ้ คือแบบว่าใจพระพาผัวมาหาผู้หญิงบ้านนี้
ใช่
เอาจริงๆเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆเลยนะถ้าหากว่า ผีหอกเนี่ยนะอนุญาตตนเดียวเนี่ยใครก็ทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยจริงดิ
จริง
ขอบใจมากไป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 
ไปไป
เดี๋ยว แหม มันไม่ได้ง่ายในขนาดนั้นหรอก เอาจริงอะมาทั้งทีอะนะ
ทำไม
มากับผัวนะ
ใช่
แล้วไหนๆก็จะพาผัวมาหาผู้หญิงแล้วอะ เอาตรงๆเลยนะ
อืม
ผัวมึงน่ะ กูขอซิมมึงแน่ <laughs> ขอชิมหน่อยชิมงาน
อ่ะ อีหอก
ใช่ไหมหรอ
อีที่ผายบะลายไส้
ทำไมอ่ะ
อุ้ยตายตายตายแล้วอีหอก นี่มันผัวเพื่อน ผัวเพื่อนนะ จะมาขอสิผัวเพื่อนได้จากไหน
เดี๋ยวก่อนผัวเพื่อนก็เหมือนผัวเราของของเพื่อนก็เหมือนของของเราพูดมาตรงๆเลยจะให้หรือว่าไม่ให้
กู ไม่ให้
ถ้ามึงไม่ให้ กูก็ไม่ให้มึงขึ้นไปบนเรือนนะจ๊ะ
ให้ระเบิดหัวเห็นดีกันไปเลย
ไม่อนุญาต
นี่มันผัวเพื่อนนะ
เปลี่ยนใจแล้ว
ดี
ไม่ให้ก็ไม่ให้
พอเรื่องปัญหาพาหืนมาเดี๋ยวเถอะมึงอีโห เดี๋ยวกูจับมึงดักคัดดอก
ทำไม
เฮ้ยเตือนอีผีหอกบอกให้
ทำเก่ง
นี่ผัวกู เขาอยู่มาก่อนไงมึงเร่ร่อนวิ่งเร่ เดี๋ยวกูเอาซุ่มซัดแล้วฟาดด้วยแส้อีผี ต้องแย่ตัวใหญ่
ไม่ต้องกระทืบ
ทำไม
ไม่ต้อง
โถ อีผีหอกกูจะประหารให้มึงวิ่งหอกบ้านตะไทยตะไทย
นี่ยังไหวนะ
เออ
ไม่กลัวเว้ย
เรื่องผัวนี่กูไม่ยอม มา
อีผีมีน้อยอีตอนนี้แม่อีผีหิ้ว วี วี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 มาวิ่ง
กูเอามาหวีเดียว
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องลากยาว
อีปลายหวีเหี่ยวหิวหวีทิ้งอ้าวกูขอแย่งชิงผัวใช้มาฟังนะอีตอ
ทำไม
อีหอออกตัวกูอยากได้ผัวมึงมาพึ่ง
กูไม่ให้
ได้กันทั้งคู่ก็แบ่งกันคนละครึ่งบอกมาสิผัวมึงได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าไม่ให้ผีหอต้องมีปัญหา งั้นมึงก็อย่าขึ้นไป
เฮ้ยปากดี
ไม่
เอาพูดดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหม มาพูดเล่นไม่รู้เรื่องกูชักจะคืนจะขึ้น
งั้นมึงก็รีบตอบมาอย่าทำมึนเลยนะเดี๋ยวความดันนั้นนะกูขึ้นกันไปใหญ่
เอาให้กูหมดไม่ให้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 
แหมก็กูอยากได้ทั้งผัว
แหม อีนี่มึงชักจะยั่ว
บอกเลยเรื่องผัวกูอยากได้
ปะโถ อีผี
หอกหักอีตาเด กูชักโมโห
ให้กูนี้ไม่อยากหรอก
มึงอย่ามัวเดินชอชุยชาย
มึงไม่ต้องห่วงกูกูให้ลูกกูออกกำลังกาย
กู
เอ็กซ์ไซส์
อย่ามัวเดินชอชุยชาย
เดี๋ยวกูจับคอหักกระชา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 กโอ้โห ทำไม
มึงไม่ลดละเลยนะ กูจะจับกล้วยมึงเปล่า
ตายแล้ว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 
ถึงปลาย
นี่ ได้
มาสิเว้ย
อี
เอาแล้วครับ
ผู้ชายคนเดียวมึงกับกูนั่งเพื่อนกันไปเลย
ได้หมดถ้าสดชื่น
ไป
โทษนะคะจะตอบ
มีเรื่องที่ไม่ตรงนั้นท่านผู้ชมที่เรา
อีหอ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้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 
อีหอ วันนี้แหละมึงกับกูตายกันไปข้างหนึ่ง อีหก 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 มึงตาย อีหก
เอาเฮ้ย
ไปปล่อยแม่เขาเล่น แม่เขาอยากเล่นปล่อยแม่เขาเลย
ไม่ห้ามเลยเหรอ
ไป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 
ห้ามเลย
ไปไปแล้ว ตัวอื่นจะได้ออกมั้ง
ทำไมวันนี้มึงกับกู
เอา